สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ lab 12 นะคะ ก็คือ lab Classification นะคะใน CiRA CORE ค่ะเราไปดูการทำงานกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ Let's go ครับ
ไปกันเลย
อันดับแรกนะครับเราจะทำการเตรียม Dataset นะครับ จะเป็นพื้นหลังเปล่าๆแล้วก็จะเป็นกระป๋องเบอร์ดี้นะครับ แล้วก็โคคาโคล่านะครับแล้วจากนั้นเราก็จะทำการ train โมเดลนะครับ หลังจากที่เราทำการ train โมเดลแล้วเราก็จะทำการเขียนโปรแกรมบน CiRA CORE นะครับ ก็ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นการแสดงจอ แสดงวิดีโอ แล้วก็การ detect ขึ้นมานะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นการสร้างเงื่อนไขให้แขนกลนั้นทำงานนะครับ โดยนะครับเมื่อเจอกระป๋องโคคาโคล่านะครับ ก็จะทำการส่งค่า x ไปที่ บอร์ดสมองกลฝังตัว เพื่อให้แขนกลเปิดทางให้กับกระป๋องนะครับ หากเจอเบอร์ดี้ก็จะทำการส่งค่า y ไปที่บอร์ดสมองกลฝังตัวทำการปัดกระป๋องนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่เจออะไรเลยก็จะทำการให้ servo นั้นกลับมาที่เดิมนะครับ ในส่วนของโปรแกรม KBIDE นะครับ แล้วก็จะเขียนเงื่อนไขว่าเมื่อเจอค่า x หรือว่า โปรแกรม CiRA CORE เจอโคคาโคล่าแล้วก็ส่งค่า x มาที่ตัวบอร์ดสมองกลฝังตัวนะครับ ก็จะให้เปิดทางให้กับกระป๋องนะครับ แต่ถ้าเจอกระป๋องเบอร์ดี้หรือว่าโปรแกรม CiRA CORE ส่งค่า y มาที่บอร์ดสมองกลฝังตัวนะครับ ก็จะทำการหยุดสายพานไว้สักครู่แล้วก็ปัดกระป๋องนะครับ เมื่อทำการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่า x หรือว่าค่า y นะครับ ก็จะให้ servo กลับมาที่เดิม แล้วก็ให้สายพานนั้นทำการวิ่งไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเลยนะครับ เมื่อเจอกระป๋องเบอร์ดี้นะครับ ก็จะทำการปัดนะครับ ถ้าเจอกระป๋อง โคคาโคล่านะครับ ก็ทำการเปิดทางให้กับกระป๋องโค้กนะครับ
ไม่กูซ้ำมองได้เหรอ
การทำงานก็จะมีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ